อัปเดต จะมาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง ผมจะมาสอนใช้ตัวในโทรศัพท์นะครับ ถ้าคุณกดตรง ตรงหลอด ไปเรื่อยๆนี่มันจะติดแล้ว แค่นี้นะครับ มันมีแค่นี้ แล้วต่อไปผมจะมา หายตัว ล็อกหายตัวนะครับ มา โนคูดา
俺こそが
นี่ครับ ที่สอง ด้วย มองไม่เห็นตัวผมนะครับต้องปรับนิดนึงเพราะมันหายตัว มา อ๋อ ผมไม่ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไม่เป็นไร ให้ปรับดีกว่า จับไม่ได้เฉยเลยไม่ มาเอาใหม่ คุณกดตรงหลอด สามครั้ง ตัวก็คือพลาดแล้วนะครับ แล้วหลอดมันจะแบบ damage เยอะอยู่นะครับ skill มัน ติดแล้ว ปรับ no cooldown อ้าว มา ต่อ มาสอนใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้กัน อีกครั้งหนึ่ง เราสามารถคนกดดาวแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทำให้กด ตอนนี้ก็ skill ใหม่มา skill ใหม่ไม่ค่อยใช้ได้ skill สาม อืม ฟังอย่างนี้ ทำเรื่องของพิเศษ แล้วเรามาดู skill
領域展開。
กันเลย ไปไหนแล้วล่ะ มาใหม่ skill นี้เราไปแกล้งเพื่อนได้นะครับ skill นะ รางรถไฟรางรถไฟ นี่ไง รอให้รางรถไฟมา แกล้งเพื่อนสุดตึงนะครับเพื่อนคนไหนแม่งโคตร แกล้งได้ เอาไปแกล้งเพื่อนเลยนะครับ อืม มา แค่นี้แหละครับจบแล้วผมจะไปเยี่ยวจบแล้ว